ทำเป็นนะสวัสดีจ้าลูกสาวหวาดดีค่ะอย่ามาถามขอเงินแม่ในไลฟ์สดได้อีหนูจ้า <laughs> หวาดดีจ้าเพิ่งลงเรียนเออเพิ่งเลิกเรียนเก่งมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวน้องจะไปชมน้องจะไปชมวิดีโอให้นะคะคุณพี่น่ารักเลยนะคะ พี่สาวคนนี้ไปกินผ่านแล้วหนูอ่านไม่ทันขอโทษนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณดาวสิบดวงนะคะขอบคุณค่ะอู้มันนี่ดาวล้นเส้นหัว เพิ่มพลังบวกให้เพื่อนๆทุกคนนะคะคุณพี่วีระนะคะขอบคุณมากค่ะคุณพี่ค่ะสิบสิบเอ็ดนะคะขอบคุณค่ะสิบดวงโอนเงินพนะ <laughs> สวัสดีค่ะตำมะละกอต้มหน่อไม้อู้ยผมจะแซ่บแต่เอื้อย หลักก็ขึ้นอยากกินเนาะค่ะแต่เองให้มันแจ้งก่อนจังไรเด้อพี่เด้อ สวัสดีจ้า พี่คนสวยคิดถึงนะคะพี่จุนคนสวยคิดถึงนะจ้าสวัสดี Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ลูกสาวน้องวิพายมีแต่ความสุขนะจ้าความเจริญนะคะอย่าเก็บอย่าจนเราก็เอาออกมาอุ่นแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกแหละคิดว่านะวันนี้น้องหิวข้าวอยู่นะรู้สึกหิวข้าวสงสัยไม่กินข้าวเที่ยงหรือเปล่าไม่รู้เนาะรู้สึกสวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนสมยงสวัสดีน้องอ้วนเงินนะจ้า สวัสดีจ้าพ่อพี่พ่อห้างสวัสดีค่ะเพื่อนสมยงไปไหนมาเพื่อน ไปไหนมาคุณพี่พ่อห้างสวัสดีอย่าให้คุณป๋า นี่คุณป๋าอันนี้เป็นเด้อคุณป๋าคุณป๋าส่งดาวเป็นป๋าเป็นสิโยนใส่หัวหนูตึมเลยเนี่ยนะป๋าเห็นไหมคือบ่าวเพื่อนจ้า ชมไปหรือเปล่า <laughs> พี่พ่อห้าง น้องว่าแล้วต้องแน่เนาะแน่ค่ะอ๋อแมนบ่ค่ะอยากกับอะไรคะน้องยังไม่ทันทานเลยค่ะคุณพี่คะน้องน่าจะไปกินกับไอ้ต้มเครื่องในที่ที่เฮ็ดเป็นเอนี่ไรล่ะพี่ไปนั่นแหละเนาะขอบคุณมากมากค่ะน้องโอเคค่ะพี่หัวอกเดียวกันหนูเข้าใจพี่หนูเข้าใจมากมากเลยนะพี่นะหนูเข้าใจพี่ค่ะก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อห้างนะคะพี่วีระสวัสดีคุณพ่อห้างนางสาวจันสายคนสวยสวยตลอดกาล เราต้องสู้ค่ะสวัสดีครับป๋าเพื่อนสมชายสวัสดีป๋าประจักษ์นะคะป๋าป๋าผู้ใหญ่บ้านสมชายเข้ามาแล้วกอดเอาหน่อยนะป๋านะกอดเอาผู้ใหญ่หน่อยทั้งเรื่องของแชร์มันแชร์ต่างหากนะเพื่อนเรื่องของแท็กมันแท็กต่างหากพยายามนะคะพยายามบอบต้องแท็กค่ะเพราะว่ายังไงมันก็ดี สวัสดีคุณพี่สมชายด้วยนะคะสวัสดีคุณพี่สมชายด้วยนะจ๊ะเพื่อนสมคิดสมชายเป็นเพื่อนเราถ้าเป็นเพื่อนเราก็ต้อง อยู่นะคะแมนบอกคุณลุงมาคนเดียวยังอยู่ค่ะ เพื่อนๆทักทายคุณลุงมาคนเดียวนะคะหรือว่าคุณลุงไม่สะดวกคอมเมนต์เพื่อนสมคิดสวัสดีพ่อห่างคนรอค่ะ สวัสดีน้องจิตาน้องมนมณีแสนชัยนะคะสวัสดีคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณซุ้มนักเรียนไทยเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนสมชัยก็สวัสดีครับพี่พี่พนมจะดูเพื่อนให้จบดูใครให้จบทุกคนนะจ้าเพื่อนจ้าอันอันนี้มันเป็นมันเป็นความรู้ที่เราต้องทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพื่อน แสบแสบแมนพี่แสบแสบ พี่พี่ พี่พ่อห้างสวัสดีคุณสมใจครับอืมพี่สมใจพ่อห้างทานข้าวยังคะคุณพี่โอเคไหมคะ อืมรู้สึกว่า เป็นห่วงนะคะคุณพี่ขารู้สึกว่าเป็นห่วงคุณพี่นะคะ คุณวีระเอา <laughs> สวัสดีคุณวีระพี่โกยะสวัสดีสวัสดีพี่วีระนะคะ จะจอดซะแล้ว <laughs> ใกล้แล้วเหรอพี่น้อยอีกสองนาทีอดสาเอาอดสาเอาสากรนะคะ อดคลิปหนูนะคลิปพี่จะดีดเข้ามานะพี่นะถ้าพี่มาคอมเมนต์คลิปหนูคลิปพี่จะดีดเข้ามานะพี่พยายามถ้าเห็นคลิปหนูพี่พยายามคอมเมนต์หลายแล้วค่ะเป็นเกียรติหลายนะคะคุณพี่จ๋าสวัสดีน้องสมยงพี่จำรัดสวัสดีเพื่อนสมยงนะคะ เพื่อนสมยงเพื่อนสมยงค่ะคิดถึงค่ะพี่ค่ะเห็นพี่เงียบนะสวัสดีพี่จุนคนสวยด้วยจ้าเพื่อนสมคิดสวัสดีพี่จุนนะคะ พี่วีระสวัสดีแม่จันชายพนะเอิญผู้ใดล่ะพี่ เอิญเอิญผู้ใดคะคุณพี่จำหลัดค่ะ เอิญผู้ใดค่ะเอิญคุณลุงบ่ค่ะแล้วอยู่อยู่บ่ค่ะ หนูก็บ่เห็นหนูขอบคุณนะคะ รอพี่เดี๋ยวนี้ที่แรกว่าสิว่าสิเอ่ยสื่อแต่ว่าน้องบ่เอ่ยเพราะว่ามันพี่ยังไม่เข้ามาเนาะค่ะน้องกันจ้าอย่าซนนะคะเพิ่งหายอู้น่ารักมากเลยน้องอวนเงิน สวัสดีครับน้องเกณฑ์ป๋าประจักษ์สวัสดีน้องเกณฑ์นะคะน้องเกณฑ์ก่อน สวัสดีน้องสมคิดพี่ พี่จำรัดสวัสดีเพื่อนสมคิดนะคะ เป็นตั้งแต่นี้คอมเมนต์ใช่ไหม คลิปเราจะไม่ไปไหนค่ะไม่ต้องแท็กก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่าผู้ใดเคยแท็กกับเศร้าแท็กนะคะพยายามอย่าแท็กนะอย่าตาหรือสิบเอ็ดดวงตานะคะแลนขึ้นแลนลงนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมากมายนะคะโอ้ยเนาะ ผมยังไม่ได้บวชครับไม่เออจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็กดคอมเมนต์ทักทายนะคะวงเล็บชื่อให้จันฉายด้วยเด้อค่ะจันฉายอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกนะคะเนาะ อืมแล้วก็ทำให้เราพูดออกมาแล้วทีนี้มันเป็นเป็นชื่ออื่นไปเลยนะคะก็ขอขอขอโทษนะคะบางทีหนูก็เอาไม่ทันนะคะต้องได้เพื่อนสมคิดสวัสดีพี่พนมนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่บ้านจ้าผู้ใหญ่บ้านสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนอืมโอเคนะเพื่อนนะ เพิ่งเลิกเรียนจ้าลูกสาวเฮาสวัสดีพ่อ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 แม่แม่หน่อยนะลูกจ๋าก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อห้างนะคะพี่วีระสวัสดีคุณพ่อห้างนางสาวจันสายคนสวยสวยตลอดกาลในเขียนโปรไฟล์ด้วยค่ะ อยู่อยู่บ่กับบ่ฮู้เลยนี่ไม่ไม่ทราบว่าท่านจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ท่านเรียนมามามันโยนดาวใส่หัวบ่เห็นเขาเขียนไว้ให้แชร์ไปหาก อุ้มเพื่อนแล้วเล่าก็เลยแชร์ค่ะมันอันนี้ก็คือไปไปสละคุณดูของว่าเนี่ยเดี๋ยวถูกต้องน้องพูดถูกอาค่าค่ะคุณพี่ขอบคุณคุณที่คุณพี่รับฟังนะคะ เป็นความรู้ใหม่จ้าเพื่อนสวัสดีคุณอวนเงินค่ะพี่วีระสวัสดี น้องอวนเงินนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มันได้มาไลฟ์สดข่อยกับหัวกันมันหน้าข่อยยอมหมดแล้วพี่น้อง เนาะค่ะถ้าคลิปถ้าสมมติว่าคลิปคลิปท่านโชว์เนาะอย่างเช่นเราเข้าไปดูคลิปเดียวมันจะมีกากบาทบอกเราเข้ากับเขาไปกดเบิ้งมานะคะมากลางเลยค่ะของจะอยากกับอะไรคะน้องยังไม่ทันทานเลยค่ะคุณพี่คะน้องน่าจะไปกินกับไอ้ต้มเครื่องในที่ที่เฮ็ดเป็นเอนี่ไรล่ะพี่ครับครับผมครับผมปนาวากอดเอาแน่กอดเอาแน่เพื่อนเอ้ยกอดเอาแน่ครับผม อ๋อพี่ซุ้มนักเรียนไทยขอบครับเข้ามาอยู่แล้วนะคะน้องก็รันเข้ามาของมันเองอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันต่างคนต่างดูให้กันแล้วทีนี้มันก็มันก็รันเข้ามาของมันเองนะเพื่อนไม่ใช่ว่าเออเราเราต้องไปแท็กเพื่อนแล้วล่ะ จ้าเพื่อนเอ๋ยนี่แหละเราก็เหมือนกันเราส่งไม่เป็นส่งไม่เป็นไม่เป็นไรเพื่อนส่ง ส่งใจเราก็ไม่อยากส่งถ้าสมมุติว่าเราเด้อพี่น้องเด้ออดสาฟังไปซะก่อนนะคะ อดเอาสาก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้ะจ้ะโอ้ยผู้ใดนอนอันหัวล้านแม่ หัวล้านมึกถือค่ะขอบคุณนะคะพี่เฮ็ดไหว้ไปพี่บ้านพี่เฮ็ดไหว้ไปเนาะเนาะเห็นแต่คุณพี่ไปเก็บเฮ็ดนะคะเนาะโอ้ยหนูเลยอยากไปกินแกงเห็ดเผิงเนาะพี่คือสิแซ่บหนูว่า เออพี่พ่อห้างก็นอนหลับเพิ่งตื่นครับอ๋อพี่พ่อห้างเพิ่งตื่น โดนตีมือหายแล้วนะคะคุณพี่น้องก็เป็นห่วงนะถ้าคุณพี่ก็คุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะคุณซุ้มนักเรียนไทยเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนสมชายก็สวัสดีครับพี่พี่พนมพี่วีระ น้องจะ พี่จะไปตั้งแต่ตีห้าโอ้เออเออเอาเอาไปตีห้าก็จะเฝ้าไม่ได้แชร์ไปทุกคนหรอกใช่ถ้าพอเราได้เพื่อนจัดไปเลยไม่เป็นไร อืม แต่เพื่อนที่เรารักแค่นั้นโอเคแต่เพื่อนเราเข้าใจเรานี่เป็นกำลังหิวเฮ้ยสิไปกินแซนด์วิชเฮ้ยสิไปกินจังใดดอกให้หนูไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่มันเป็นเพราะมนุษย์มีหูอยู่ ข้างเดียวแมนค่ะ แมนค่ะแมนอยู่เอ๊ะน่ารักแท้น้องสุข สุขนภานะจ้าวันแม่โน้นแหละเดี๋ยวไปจ้าจ้าจ้าลูกไม่เป็นไรลูกไม่พ่อห้างนะคะ เนี่ยป๋าลูกหานะคะเข้ามาแล้วค่ะคุณพี่พ่อห้างถ้าพี่พ่อห้างท่านนี้เข้ามาพี่พ่อห้างจะคอมเมนต์สนั่นเลยนะคะเพราะว่า ยังไงเราส่งเงินมากกว่าดีไหมโอนมากกว่าดีไหมเนาะเราชอบแบบนี้เนาะเอออ่ะไม่ต้องส่งหรอกดาวเนาะค่ะ กอดนะจ้ารักๆกอดกอดนะจ้าทักทักค่ะทักทักค่ะน้องวันเงินทักทายนะคะ อืมสวัสดีค่ะเพื่อนสมคิด สวัสดีน้องอวนเงินโอ้ยบางครั้งมันมีมันมีน้องสาวคนหนึ่งโทรมาหาวันนี้แหละทั้งร้องไห้บอกว่า เงินน่ะ เอ่อ ถือนะคะเพราะว่ามันคิดถึงค่ะคิดถึงจริงๆสวัสดีคุณโกยะนะคะพี่พี่วีระนามวงสวัสดีคุณพี่โกยะนะคะไหวเนาะค่ะขึ้นหอดดูป้าป๋าอยู่ไหนอยู่อยู่ข้างล่างจ้าอยู่ข้างล่างจ้าป้าป๋าอยู่ข้างล่างวันนี้วันนี้งานหินไปนอค่ะคุณป๋ากินข้าวแรงไปค่ะพี่พนมกินข้าวกินข้าวแรงไปนอค่ะเพื่อนสมคิดทานข้าวเย็นหรือยังคะ ทุกๆนะคะที่ยังคิดถึงกันอยู่ไม่เป็นไรค่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะหนึ่งนาทีก็มีแหงค่ะพี่ขาขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณนะคะ ล่อพี่เดี๋ยวนี้ที่แล้วว่าสิว่าสิเอ่ยสื่อแต่ว่าน้องบ่เอ่ยเพราะว่ามันพี่ยังไม่เข้ามาเนาะค่ะน้องกันพ่อแต่แต่หนูล่งไหลหนูก็ลองงองหมาเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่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 ทุกทุกคนค่ะขอบคุณนะคะไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามทำเป็นนะสวัสดีจ้าลูกสาวหวาดดีค่ะอย่ามาถามบอกขอเงินแม่ในไลฟ์สดได้อีหนูจ้า <laughs> หวาดดีจ้าเพิ่งลงเรียนเออเพิ่งเลิกเรียน ก็อดสาเอาเนาะเฮาเฮาได้เป็นได้เป็นครีเอเตอร์ก็ดีใจแล้วนะเลี้ยงเงินสิได้ย่ำได้ก็สร้างหัวขอทอน ค่ะ